อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่
ถ้ำเพชรพิมานที่ปากช่อง
อืมที่ปากช่อง นะครับวัดก็ดูเงียบๆเนาะเดี๋ยวเรา ลองเดินไปดูบรรยากาศข้างในกันนะ
ข้างในข้างในจะเป็นถ้ำแล้วก็มีพระประธานองค์ใหญ่อยู่ข้างใน
โอเคได้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวก่อนเราเข้าไป ที่ถ้ำเนาะเดี๋ยว กราบหลวงพ่อก่อนนะครับเมื่อสักครู่ไปทำสังฆทานมา นะเดี๋ยววัดก็จะ
ทำสังฆทานมา
ดูครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับแล้วก็ เป็นทางเข้านะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในดูนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในถ้ำ
เดี๋ยวเราจะพาลงถ้ำ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวนำไปเลย
หลังจากที่ไหว้พระประธานเสร็จแล้วเราก็จะมีทางลงถ้ำค่ะ อันนี้เป็นทางลงถ้ำ
ทางหลวงพ่อบอกว่าเป็นถ้ำลอดหมายถึงว่าเป็นถ้ำเดินทะลุ
เป็นเดินทะลุคือเดินเข้าทางหนึ่งแล้วก็ออกทางหนึ่ง
เอาอีกทางหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ อ๋อ บอกเทวดาหน่อยว่าเรามาทำบุญนะ
มีด้านนี้อีก
ทำบุญด้วยกันนะ มาทำบุญด้วยกันนะ
นี่เป็นแผ่นทอง ค่อยๆเดินลงไป
ทางลงก็ไม่ได้ลำบากนะ
ยังยัง
อย่าอย่า
ยังมาครั้งแรก
อย่าเพิ่งสรุปนะ
อืม แต่เข้ามาก็เย็นเลยนะ
อุ้ยเลยอ่ะ
อากาศเย็นทีเดียวเลย
เขาบอกที่นี่เป็นวัดอันซีนที่ปากช่องนะ
อืม อันซีนจริงแหละอยู่สระบุรีไม่เคยมาเลย
อ่าเป็นหนึ่งในวัดอันซีนแถวปากช่องนะ ก็ถ้าเกิดใครมาเขาใหญ่ก็แวะมา เขา
อยู่ข้างทางเลยนะ
อยู่ ก่อนขึ้นเขาใหญ่อะค่ะ
ที่เราไปปั๊มปตทมาก็อีกสัก
เลยปั๊มปตทมาหน่อยนึงอะ
ห้าโลกว่าห้ากิโลกว่า มาอันนี้
โอ้โหตรงนี้สวยมากพี่นี่ ตรงนี้จะเป็น
อันนี้เป็น
ธุดงค์แหละ
เป็นคำขอพรอธิษฐานจิต
เป็นคำขอขมา และคำอธิษฐานจิต ขอให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ถ้า เข้ามาในนี้นี่ใส่รองเท้าเข้ามาเลยนะครับ
ไม่ต้องถอดนะคะ
ไม่ต้องถอดรองเท้า
อุ้ยในถ้ำเย็นนะ
เย็นเย็นมีเราสองคน
เงียบสงบมาก
ด้านในมี หลวงพ่อ
หลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนา
สมเด็จสุพัฒนา
แต่ตรงนี้น่าจะต้องถอด
ไม่เนี่ยขึ้นไปตรงนี้เลยแล้วถอดตรงพรม
ได้เลยใช่ไหม อ๋อ อันนี้ชื่อ วัดถ้ำเพชรพิมาน เข้ามาก็จะมีหลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนา อันนี้ให้ทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ ขอพรด้วยกันนะคะ
อืม มีลูกนิมิตนะครับ เป็นสภาพรอบๆนะครับภายในถ้ำ ดูก็จะสวยงามนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะขึ้นไปปิดทองนะครับมีแผ่นทองอยู่
ก่อนที่เราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนจะ
ทางเข้าก็มีแผ่นทองให้
ที่ที่เราเอามาติดด้านในนี้นะคะ
อ่า นับก่อนกี่แผ่นนะแม่
เดี๋ยวเราติดที่รูปเสมาเนี่ย
อ่าลองลองนับดูซิกี่แผ่น สิบเอ็ด
เก้า เหรอ
สิบเอ็ดแผ่น
ของเรา
สามหกเก้าลูกนิมิตเก้า
อ๋อ
แล้วก็มีสองแผ่น
ขอพรด้วยกันนะคะสำเร็จทุกคนนะคะ ใครคิดอะไรไว้ขอให้สำเร็จทุกคนค่ะ ขอให้ YouTube เรา ไปได้ด้วยดี
<laughs> ขอให้รวยๆร่ำรวยเงินทอง
ขอให้รวยๆทุกคนค่ะ
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
สมปรารถนาทุกคนนะคะ สาธุ
จากนั้นก็มา ปิดทอง
ที่ลูกนิมิต
ลูกนิมิต มีอยู่เก้าลูกเนาะ
เก้าลูก ก็ขอให้คลิปนี้ปังๆทุกคนจะได้รู้จักจะได้เป็นสะพานบุญมาทำบุญที่นี่กัน
ฟังเดี๋ยว ได้ยินเสียงระฆังแล้วแสดงว่ามีคนกำลังเข้ามา อ่ะนี่เป็นทางออกนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไป
อันนี้เป็นทางออกแต่ว่าระหว่างทางออกดูก่อนดูทางชันก่อน ดูความชันก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งดีใจ
ลักษณะเป็นถ้ำทะลุอ่ะก็คือเดินทะลุเข้าทาง
เป็น คือเดินเข้าทางหนึ่งออกอีกทางหนึ่งอะไรอย่างนี้
ทางหนึ่งนะ ไม่ชันเท่าไหร่หรอก
ก็ยังพอได้อยู่นะ
อืม แต่เข้ามานี่เย็นเลยเย็นแบบอากาศเย็น
เย็นเย็นเย็น ไม่ต้องกลัวร้อน ข้างบนจะมีพระแก้วมรกตนะคะ
อ๋อด้านบน
ด้านบนจะเป็นพระแก้วมรกต
ด้านขวานี่เป็นพระนาคปกก่อนแล้วก็ จะมีพระแก้วมรกต
เดี๋ยวขึ้นไปนมัสการพระแก้วมรกตด้วยกันนะคะ
อ่าขึ้นเลยดูบันไดซะก่อน
ดูบันไดสักก้อน
อันนี้เป็นบันได ประมาณนี้
ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ
ขึ้นได้
ได้อยู่
ลงได้ไหม
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า
คือด้วยความที่เราอายุเยอะเนาะขอนั่งตรงนี้นะคะ
อ่าได้ อ่ะไหว้เสร็จแล้วตอนนี้ตอนยากแล้ว
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆลง เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะว่าคุณจะลงท่าไหน
เอ้าท่านี้แหละ จะลงท่าไหนล่ะ
ลงท่าไหนจะรู้สิ
ลงท่านี้แหละ ลง ค่อยๆลง
อืม เออเขาไม่ยากเท่าไหร่นะ เป็นแต่ว่าถ้าเป็นคนมีอายุหน่อยก็ลำบากนิดนึงอ่ะ นะจะขึ้น
พอดีเราอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ไง
อ๋อเหรอ ยังเป็นวัยรุ่นตอนต้นอยู่ใช่ไหม
<laughs> เราเป็นวัยรุ่นตอนปลายมากๆ
เดินเข้ามาข้างในอีกด้านหนึ่งก็ ฮะ อันนี้ก็จะเป็น มุมนะมี
เบญจธาตุเป็น
พระเบญจธาตุ
พระเบญจธาตุคือเดี๋ยวนะเราต้องไปอ่านใกล้ๆ พระเบญจธาตุก็จะมี
เป็นพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าห้าห้าชิ้นน่ะ
เป็นพระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า มีพระโมคคัลลานะ
พระสารีบุตร
พระสารีบุตร พระพิมพา พระศิวลี
พระศิวลี นะครับ
คือก็จะมารวมอยู่ในนี้
นี่เป็นสภาพ ภายในถ้ำนะด้านทางออกแล้วนะครับ
สวยนะ
สวยมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ถ้ำจะเป็นหินย่องอกหินย้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ เที่ยวอันซีนบ้างก็ดีเนาะ
อืม อืมสวยจริงๆ
สวยนะ สวยสวยสวย
อ่ะเดี๋ยวลอง
ข้างล่างจะเป็นทางออก
ทางออกแล้วเหรอไม่เคาะระฆังเลยเหรอ
อ่ะไม่มีอะไร
บอกว่าจะออกแล้ว
ไม่มีอะไรเคาะอะ
เหรียญบาทมีเหรียญนะ
เหรียญบาทนะ ไม่ได้เอามาสิ อ๋อนี่ไง
อ๋อ
มาทำบุญแล้วนะคะ ให้ลูกเฮงๆปังๆนะคะ
นี่ก็จะเป็นทางออกละ เดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
เราจะไปกินสเต็กที่พามสิบเก้า
อืม มีอะไรกินนานแล้วเหมือนกัน ไทม์สิบเก้า
เราจะไปพามสิบเก้าเพราะเราเริ่มหิวแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วล่ะ
มันก็โอเคอยู่นะ
โอเคกำลังดี นะครับคลิปนี้ก็เป็นทริปพาชมถ้ำอันซีน ของเขาใหญ่นะครับ ก็ชื่อวัดถ้ำเพชรอะไรนะ
ถ้ำเพชรพิมาน
เพชรพิมานนะครับ
เอ้ยยังไม่สุดนะเนี่ย
ยังอีกเหรอ
ยังนะ
อืมทางขึ้นโอเคอยู่นะเดินได้อยู่
เขาทำทางดีนะ
อืม
ทำแบบไม่ไม่ไม่ชันมากอะ
อ๋ออันนี้จะเป็นอีกโถงหนึ่ง
โถงนึง
นะ เป็นโถงถ้ำอีกโถงหนึ่งนะ
ตรงนี้เป็นทางออกละ
<laughs> องศาการเดินทางน่าจะใช้ได้อยู่ เฮ้ยดูไม่เท่าไหร่หรอกพอไหวอยู่
ไม่เท่าไหร่นะถ้าเทียบกับถ้ำอื่นๆที่เราเคยไป
อืม
อันนี้ถือว่าไม่โหด
ไม่โหด เอาไว้เดี๋ยวว่างๆเราจะพาไปเที่ยว ถ้ำในวัดแถวชะอมแถว แก่งคอยอะไรใหม่เนาะ
โอ้ตรงนั้นน่ะโหด
แต่รู้สึกจะมีน้องก็พาไปใช่ปะ
ใช่ อันนั้นต้องมีไกด์
มีไกด์ อ่ะก็เข้าสู่ทางออกแล้วนะครับเดี๋ยว อ่ะหันหน้ามาหน่อยให้บายก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอตรงไหนติดตามเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวพาไปงู
เกษียณแล้ว
ไปไหนดี
เอ๊